ปีสามปีอยู่
ใช้ถ่าน
ใช้ไม้ฟืน
อ๋อใช้ไหมฟืน
แล้วถังเปลี่ยนถังแก๊สมาทำอะไรอ่ะ
เตาแก๊สเอาไปไปทอดไข่ไว้อุ่นแกงมันนั่นอย่างเรา
นะ
รู้ลุงบันรู้ว่าเปลี่ยนถังแก๊สมาทำอะไรอ่ะ
ทำไม้ฟืนแล้วก็เท เอาไว้อุ่นแกงเลย เวลารีบร้อนไปตัดยาง โอ้โง่กว่าไฟถ่านอยู่ได้ไม้ฟืนน่ะแน่นอน
ปีสามปีเธอพี่ว่าเอามาตั้งไว้เฉยๆมากกว่า
เออ
เวลาเราอุ่นแกงไงเวลาแกงเราไม้ฟืน
อ่าใช่
เอาใส่หม้อเราตั้งในบ้านนี่ก็อุ่นแกง
เห็นไหมเราจะรู้เราจะรู้น้ำหนักมือนะลองกวนดู
สองปีบางทีนะสองปีกว่าถังหนึ่งงั้น
มันไม่เหมือนกับเรากวนน้ำเปล่าๆนะ
แต่ว่าแก๊สขึ้นห้าร้อยแต่มันก็ไม่ตกใจแล้วว่าสองปีเปลี่ยนที่นึง
ใส่น้ำก็ได้หนูหนูช่วยกันใส่นะ เดี๋ยวฝนจะมามันจะมันจะยุ่งอ่าใส่น้ำ
เออเดี๋ยวผมจะมาลงเยอะๆหน่อย
อ่าใช่ถ้าฝนมาแล้วยุ่งละ
เออ
ใส่ลงไปเลยนะ เดี๋ยวพี่เรมกวนให้เนาะ
ไม่
อันนี้
อยู่ตรงนี้ออกดอก
บางคนเขาว่าเราขี้เหนียวงูนี่ไม่หายพอใจ พอหลังจากทำกับข้าวเราก็ต้มน้ำ
ไม่ใช่
ใช่ขี้เหนียวหลอ
กินทีนี้
อันไหนประหยัดได้เราก็ประหยัด
กลวง
ต้มน้ำกินใส่กระติกน้ำก็เคยซื้อกินที่ต้มใส่กระติกไว้กินในน้ำต้มมันนั้นนะ
อืมแน่นอน ไม่ก็แต่ง
อันนี้ต้อง
หยิบออกหนูหยิบ
ไม่ไม่แต่งนะไม่แต่งก็แต่งไม่อยู่แบบนั้นไม่ไม่ต้องเตะไว้ข้างล่างนี้บนนี้เอาออกหมดเลย มัน
มันไม่ติด
เน่าหมดเลย
ไม่ติดอ่ะ
เออเน่าเราอยู่แบบนี้กินอยู่อย่างนี้นะมาอยู่บนนี้เอาออกหมดเลยเฉพาะอันล่าง
เมื่อก่อนพี่เรมลงทุนต้องไปเรียนที่
มีแบบนี้ เฉพาะนี้
เขาตูมเนาะ
เก็บไว้นี่ถ้าบนนี้ถ้ามาอยู่บนนี้
อยากจะเป็นอยากทำเป็น
ไม่ได้นี่มันเน่าหมดเลย
อันนี้เป็นกับพจน์สนใจเหมือนกันนี่เนาะบางคนไม่สนใจไม่ใช่เป็นที่นั่น
อืม คิดดูนะสิบหกลิตรอ่ะ
แบบนี้ก็ดอกนี่
แต่ถ้าเราทำได้แล้วมันก็ประหยัดไปเยอะ
สองร้อยกว่าบาท
ไม่
ที่เราซื้อที่ตลาดร้อยหกสิบมลร้อยหกสิบมิลลิลิตรนะนะสิบสองบาทใช่ไหมสิบสองบาท
ไม่เอานั่นเอานั่นนั่นมา มาหมัก
นิดเดียวเองอ่ะ
ใส่รองเท้าตั้งนั่งนะ.